สวัสดีค่ะ คุณครูกรณิกาเจริญวันหรือคุณครูแนทนะคะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักกับรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ในปีการศึกษานี้เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด 6 หน่วยการเรียนรู้ค่ะ แต่ในภาคเรียนนี้เราจะเรียนทั้งหมด 3 หน่วยการเรียนรู้ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์ โดยคุณครูกรณิกาเจริญวันค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำหนังสือที่นักเรียนจะใช้ในการเรียนประกอบกับรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ ด้านซ้ายมือคือ Smart English Book ค่ะ ขวามือจะเป็น Smart English Workbook นะคะ เป็นหนังสือและแบบฝึกหัดที่ใช้ในการประกอบการเรียนในปีการศึกษานี้นะคะ ก่อนที่เราจะต้องมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมด 6 หน่วย คุณครูขอแนะนำให้นักเรียนรู้กับสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ว่านักเรียนจะต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไปดูมาตรฐานที่ 1 กันเลยนะคะ Standard 1 ค่ะ Language for Communications ก็คือภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ทั้งนี้นักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องของการสนทนานะคะ การสื่อสารในชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ และการแสดงความคิดเห็นต่างๆด้วยค่ะ Standard 2 นะคะ Language and Cultures นะ ภาษาและวัฒนธรรมนะคะ นักเรียนเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรมของเจ้าของภาษากับวัฒนธรรมของไทย และนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ Standard 3 นะคะ Language and Relationship with Other Learning Area หรือภาษากับความสัมพันธ์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นนะคะ นักเรียนจะต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อเป็นพื้นฐานในการพัฒนาการเสาะแสวงหาความรู้และการเปิดโลกทัศน์ของตนเองค่ะ ซึ่งนักเรียนต้องนำภาษาอังกฤษไปใช้ในการเรียนรู้รายวิชาอื่น เช่น ภาษาอังกฤษ กับวิชาวิทยาศาสตร์ หรือคณิตศาสตร์ค่ะ Standard 4 นะคะ Language and Relationship with Community and the World หรือภาษากับความสัมพันธ์กับชุมชนและโลก นักเรียนจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะในสถานการณ์ต่างๆ เช่นในห้องเรียนนะคะ รวมไปถึงการใช้ภาษาอังกฤษเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อ การประกอบอาชีพ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ สำหรับมาตรฐานและสาระการเรียนรู้ทั้งหมด 4 สาระนะคะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็มีทั้งหมด 20 ตัวชี้วัดเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ นักเรียนจะต้องเรียนรู้ เราไปดูหน่วยการเรียนรู้ทั้งหมดนะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้ค่ะ ในปีการศึกษานี้มีทั้งหมด 6 unit นะคะ โอเค let's start from the unit 1 นะคะ Unit 1 I and my friend. Unit 2 People and occupations. Unit 3 Awesome animal. Unit 4 Holiday in the city. Unit 5 My healthy. And Unit 6 Pastime. เราไปเริ่มดูหน่วยการเรียนรู้ที่เราจะใช้เรียนในภาคเรียนที่ 1 นะคะ ได้แก่ Unit 1 ค่ะ I and my friend ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ มี conversation นะคะ การสนทนาค่ะ Introduce myself การแนะนำตัวเอง Asking and answering questions about yourself เป็นการถามและการตอบนะคะ และเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองค่ะ สุดท้าย making your profile นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ไปแล้วจะนำนักเรียนไปสู่การเขียนประวัติส่วนตัวของตัวเองค่ะ Next, Unit 2 People and Occupations ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นี้ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ ได้แก่ asking about and describing what people look like เป็นการอธิบายลักษณะของบุคคลนะคะ Asking and answering about jobs การถามและการตอบเกี่ยวกับอาชีพค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์และประโยคถามตอบ เพื่อนำไปสู่ your futures นะคะ เพื่อที่จะนักเรียนสามารถบอกได้ว่าเมื่อโตขึ้นมาในอนาคตนักเรียนอยากจะประกอบอาชีพอะไรค่ะ And the last one, Unit 3, Awesome Animals. ในบทเรียนที่ 3 นี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ noun หรือคำนามค่ะ adjective comparison นะคะคำคุณศัพท์และการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ asking about comparing people and animals รวมไปถึงการเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างผู้คนและสัตว์นะคะสำหรับภาคเรียนที่ 2 หรือ Semester 2 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 5 และ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 Unit 4 Holiday in the City ในบทเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง Holiday Weekend นะคะ วันหยุดและเทศกาลต่างๆ รวมไปถึง Activity in the Holiday and Cultures รวมไปถึงกิจกรรมและวัฒนธรรมต่างๆ ของเจ้าของภาษานะคะ ที่เขามีการกระทำขึ้นในวันหยุด เช่น การเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาสเป็นต้นค่ะ Unit 5 My Healthy ในบทเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้เรื่องของ Food and Health อาหารนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะ Healthy and unhealthy habit พฤติกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพนะคะ Should or shouldn't สิ่งที่ควรกระทำและไม่ควรกระทำ Asking and answering about illness การถามและการตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยต่างๆค่ะ Unit 6 Pastime และในหน่วยสุดท้ายนะคะ หน่วยที่ 6 เป็นเรื่องของ Pastime นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ telling the time การบอกเวลาค่ะ Daily routine การบอกเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวัน Past simple tense นะคะ การบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตค่ะ Asking and answering about activity in your daily life การถามตอบเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของนักเรียนนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหารายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานนะคะ ช่วงนี้อยากให้นักเรียนฝึกทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันวันเปิดภาคเรียนค่ะ บ๊ายบาย
I can fly the sky. Never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지 어떤 이유도 어떤 변명도 지금 내겐 용기가 필요해. 빛나지 않아도 내 꿈을 응원해. 그 마지막을 가질 테니 부러진 것처.